สวัสดีเช้าวันพุธที่ 15 มีนาคมค่ะ ยิวพันธบัตรสหรัฐ rebound แรงยุติธีมเทรด Everything to Bond Rotation อันแสนสั้น ดันสภาพคล่องออกจากพันธบัตรไปเข้าตลาดหุ้น หนุนราคาปิดเขียวล้วนทุก sector ของดัชนี S&P 500 สถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือ Moody's หันมุมมองระบบธนาคารสหรัฐจากมีเสถียรภาพเหลือเชิงลบ พอดีกับที่นักลงทุนคลายวิตกวิกฤตแบงก์ภูมิภาค คล้ายตำรวจมักมาหลังผู้ร้ายตายแล้วในฉากจบหนังแอคชั่นค่ะ CPI สหรัฐกุมภาพันธ์ภาพรวมออกมาพอๆกับคาดการณ์แต่องค์ประกอบสำคัญสุด Core Service Ex Housing เร่งขึ้น ตลาดจึงดูคล้ายจะได้ฉันทามติแล้วว่า 22 มีนาคม เฟดน่าจะขึ้นดอกเบี้ย 25 basis point ส่วนแบงก์ชาติเวียดนามเซอร์ไพรส์อีกแล้วค่ะ คราวนี้ลดดอกเบี้ยลง 1%เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ สะท้อนอีกหนึ่งสัญญาณว่าม่านหมอกความกังวลนโยบายเข้มงวดของเฟดกำลังเคลื่อนพ้นออกไปจากตลาดการเงินโลก ปฐมบท All Time Highs KTAM Weekly Strategy ฉบับล่าสุด ปักหมุด สัปดาห์นี้น่าจะเป็นจุดกำเนิดตลาดหุ้นกระทิงรอบใหม่อย่างแท้จริง และหลายแห่งควรพุ่งเป้าไปยัง All Time Highs มาดูกันถึงการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันบ้างนะคะ SET Index ปิดไปที่ 1,523.89 จุด ลบ 3.13%มูลค่าการซื้อขาย 13,833 ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยดิ่งลงหนักถึงเกือบ 50 จุดค่ะ เป็นไปตาม sentiment ตลาดหุ้นเอเชีย จากนักลงทุนต่างชาติยังคงเทขายสุทธิหุ้นไทยออกมาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะกลุ่มแบงก์ จากความกังวลกรณีธนาคาร SVB ในสหรัฐล้ม อาจจะส่งผลกระทบต่อภาคการเงินในเอเชีย และส่งผลให้เศรษฐกิจสหรัฐเข้าสู่ภาวะถดถอย ส่วนฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ 102,412 ล้านบาท และยิวพันธบัตรอายุ 5 ปีปิดที่ 2.03%ปรับตัวลดลงจากเมื่อวาน 0.01%ค่ะ ส่วนค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวันนี้ที่ 34 บาท 51 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยเงินบาทเคลื่อนไหว sideway ตามแรงซื้อขายทั่วไป ด้านสกุลเงินในภูมิภาคเคลื่อนไหวอ่อนค่า ทางฝั่งของเอเชียนิกิตลาดหุ้นโตเกียวปิดร่วงลงค่ะ นับเป็นการปรับตัวลงแรงที่สุดในวันเดียวในรอบ 3 เดือน จากแรงเทขายหุ้นในกลุ่มธนาคาร ท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับระบบการเงินสหรัฐ หลังการล้มละลายของธนาคาร 2 แห่งในสหรัฐ นิกิปิดไปที่ 27,222.04 จุด ลบ 2.19%ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดลบค่ะ โดยหุ้นในกลุ่มธนาคารปรับตัวลงตามทิศทางตลาดหุ้นในเอเชีย เนื่องจากนักลงทุนกังวลว่าการล้มละลายของ SVB จะส่งผลกระทบต่อระบบธนาคารเป็นวงกว้าง เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ 3,245.31 จุด ลบ 0.72%ส่วนในฝั่งของดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้นกว่า 300 จุดในวันอังคารค่ะ เนื่องจากนักลงทุนคลายความกังวลหลังจากรัฐบาลสหรัฐและทั่วโลกได้ออกมาสร้างความเชื่อมั่นว่าจะสามารถควบคุมวิกฤตการณ์ในภาคธนาคาร นอกจากนี้ค่ะ ตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐที่อ่อนแรงลงยังเป็นปัจจัยหนุนการคาดการณ์ที่ว่าเฟดจะชะลอการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ดาวโจนส์ปิดที่ 1,655.40 จุด บวก 1.06% S&P 500 ปิดที่ 3,919.29 จุด บวก 1.65% และ NASDAQ ปิดที่ 11,428.15 จุด บวก 2.14% ค่ะ ส่วนในฝั่งของตลาดหุ้นยุโรปปิดพุ่งขึ้นในวันอังคารค่ะ โดยเป็นการปรับตัวขึ้นวันเดียวมากที่สุดในรอบเกือบ 3 เดือน หลังได้แรงหนุนจากการฟื้นตัวขึ้นของหุ้นในกลุ่มธนาคาร ซึ่งร่วงลงก่อนหน้านี้จากวิกฤตล้มละลายของ SVB นอกจากนี้ค่ะ ตลาดยังได้รับแรงหนุนจากแนวโน้มที่เฟดจะชะลออัตราการปรับขึ้นดอกเบี้ยด้วย CAC 40 ปิดที่ 7,141.57 จุด บวก 1.86% DAX ปิดที่ 15,232.83 จุด บวก 1.83% และฟุตซี่100ปิดที่ 7,637.11 จุด บวก 1.17% ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงเล็กน้อยเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักๆ หลังสหรัฐเปิดเผยตัวเลขเงินเฟ้ออ่อนแรงลง ซึ่งทำให้นักลงทุนคาดการณ์ว่าเฟดอาจจะชะลอการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ทางฝั่งของสัญญาณน้ำมันดิบ versus ตลาดนิวยอร์กปิดร่วงลงแต่ระดับต่ำสุดในรอบ 3 เดือนค่ะ ร่วงลงไป 4.6% ปิดที่ 71 ดอลลาร์ 33 เซนต์ต่อบาร์เรล เนื่องจากนักลงทุนยังคงกังวลว่าวิกฤตการณ์ในภาคธนาคารของสหรัฐอาจจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและความต้องการใช้น้ำมัน ส่วนในฝั่งของเบรนท์ค่ะลบไป 4.1% ปิดที่ 77 ดอลลาร์ 45 เซนต์ต่อบาร์เรล ทางฝั่งของสัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดลบในวันอังคารค่ะ เนื่องจากนักลงทุนเทขายทำกำไร หลังจากสัญญาณทองคำพุ่งขึ้นติดต่อกัน 3 วันทำการ สัญญาณทองคำตลาดโคเม็กส่งมอบเดือนเมษายนลบ 0.29% ปิดที่ 1,910 ดอลลาร์ 90 เซนต์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆเพื่อการลงทุน อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ KTAM Smart Trade กัน แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะกับดิฉันวรวรรณตินราสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ